มหาวิหาร Duomo นะครับแล้วดูคนดินี่ดูคน
ไงไหมเธอคนมันเยอะ3.8 ล้านมากแม่
คนมันเยอะ3.8 ล้านมากแม่
นี่เราได้มุมแล้วนะเราเจอแหล่งน้ำแล้ว
นี่คือแหล่งน้ำของเรานะคะ
ลงไปเลย ลงไปเลยลงไปเลย โอเคตอนนี้ก็เป็นเวลานะครับ ตี 5:50นะครับก็เดี๋ยวเราจะมาถ่ายกันนะครับ นี่เห็นไหมครับทาดา เห็นไหมถ้าไม่มีคนเลย อย่างเงี้ยใช้ถ้าคนมันน้อยแบบนี้นะจริงๆแล้วใช้แอปลบคนได้นะครับ แต่ถ้าคนแบบเต็มๆอย่างตอนกลางวันเงี้ยมันลบไม่ได้หรอกนะครับ นี่เป็นไง
นี่ดูท่าโพสก่อน
นี่ เห็นไหมถ้าไม่มีคนเลย
นอนตรงนี้นอนตรงนี้
เก๋ๆนี่นะครับนี่ไหมครับนี่เป็นไง ไม่มีคนเลย มหาวิหาร Duomo นะครับแล้วดูคนดินี่ดูคน
คนมันเยอะ3.8 ล้านมากแม่
นี่เป็นไง ไม่มีคนเลย
ไม่มีคนเลย
นะครับ
แต่ฟ้าเริ่มสว่างแล้วนะ
ใช่มันขึ้นไปแล้วครับก็จริงๆแล้ว sunrise ตี 5:30นะครับเราลงมาช้า20 นาที นะครับ ทีนี้แต่ว่ามุมเนี้ย นะถ้าเราต้องดูท้องฟ้าก่อนว่าท้องฟ้ามันสวยแค่ไหน ถ้าตอนนี้เท่าที่เห็นเนี่ยท้องฟ้าก็อาจจะ ไม่ถึงกับมีสีสันเยอะนักนะครับทีนี้เราจะดูจุดที่2ก่อนไป มหาวิหารเนี่ย Duomo นะครับก็เขาจะสร้างจากหินอ่อนทั้งหมดนะครับ เห็นได้ว่าสวยงามมาก
นี่ไม่มีคนเลย
ไม่มีคนเลย ผมเล็งไว้ว่าจะประมาณนี้นะครับ ก็จะเป็นทั้งวิว Prada Louis Vuitton อะไรพวกนี้นะครับนี่ Prada Dior อะไรเงี้ยแต่ว่า ลองดูมุมเนี่ยจะเห็นว่ามันจะเป็นแนวนี้นะครับนี่อันดูนี่นี่ก็ได้เนี่ยแล้วก็ครึ่งวงกลมข้างบนอะไรเงี้ย ก็น่าจะสวยนะครับ โอเค โอเคได้นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะถ่ายรูปคุยกันก่อนตรงนี้นะฮะแล้วเดี๋ยวจะส่งรูปให้เพื่อนๆดูนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างโอเค โอเคโอเคโอเค อ่ะ
นี้นะคะก็มาอยู่ที่ตรงกระทิงแล้วนะคะ ที่เขาบอกว่าให้เรามาหมุนตรงนี้นะนี่เห็นไหมเขาหมุนจนเป็นรูแล้วนะถ้าคุณมาแบบตอนเช้าเช้าใช่ป่ะมันก็จะแบบ
นี่เป็นไข่กระทิง
คนแน่นมากนะเพราะเขารอล้อมวงตรงนี้ต่อ
แล้วดูตอนนี้สิไม่มีคนเลย
ตอนนี้ไม่มีคนเลยนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะไปหมุนนะคะมุกหมุน3รอบนะคะเขาบอกว่าจะโชคดีกลับบ้านนะคะ
นี่ ไม่มีคนเลย โอเค
โอ้ยมึนมึนมึน โอเคค่ะก็เดี๋ยวจะไปถ่ายรูปจุดต่อไปนะคะเพราะว่าตรงนี้เรา finish look แล้วนะคะก็ไปต่อค่ะเดี๋ยวไปทางโน้น
มา โอเคทีนี้เราก็จะมาจุดของเรานะครับ ก็คือตัวมหาวิหาร Duomo นะครับ ทีนี้เหตุผลนะครับที่เราเนี่ยจะมาถ่ายที่ วิวที่ Duomo เนี่ยนะครับ ช้านิดนึงนะเหตุผลเป็นเพราะว่า เราอยากได้ดวงอาทิตย์นะครับให้มันขึ้นมาแล้วนะครับมันต้องขึ้นมาประมาณนึงอ่ะสัก6 โมงกว่าๆอะไรเงี้ยนะครับ เมื่อวานนี้นะครับที่มาเดิน survey นะครับนะก็ มาเดินหาแหล่งน้ำ
วันนี้เป็นไง
<laughs> วันนี้เหมือนน้ำจะแห้ง <laughs> จริงๆมันจะมีแหล่งน้ำไอ้แอ่งน้ำนะขังอยู่นะครับเราก็จะไป เอาเขาเรียกว่าเงาสะท้อนจากแอ่งน้ำนะครับ ก็จะสะท้อนตัวมหาวิหารนะครับ
ตอนนี้ก็อยู่ที่จุดถ่ายรูปนะคะ
ใช่ตอนนี้ 7:20
นี่นะคะ ตอนนี้ประมาณ 7:20 แล้วนะคะอันนี้คือจุดถ่ายรูปของเรานะคะ
ใช่ ลงนี่เลย นี่เราได้มุมแล้วนะเราเจอแหล่งน้ำแล้ว
นี่คือแหล่งน้ำของเรานะคะ
ลงไปเลย ลงไปเลยลงไปเลย ลงไปเลยลงไปเลยนั่นแหละนั่นแหละ
เห็นไหมคะ
นี่ให้ดูนะว่ามันคือจะภาพจะเป็นยังไง
จุดนี้แหละ เมื่อกี้คุณเห็นสะท้อนสะท้อนนิดนึงอ่ะนั่นแหละตรงนี้แหละค่ะ โอเค ประมาณนี้นะคะ นี่ก็เป็นบรรยากาศประมาณ7 โมงนะก็คนยังไม่เยอะมาก